Years of age, stands 175 centimeters tall, with a professional fight record of 24 fights and 16 wins. Please put your hands together for Douglas Malagon from the United States of America.
จอมเก๋าครับ จาก สหรัฐอเมริกาครับคนนี้ก็คือดักลาสมาลากอนวัย34 ปีแล้วครับคนนี้175 เซนติเมตรครับ โอ้ซ้อมอยู่แฟร์เท็กซ์ซะด้วยครับน่าสนใจครับ วันนี้จะมีอะไรมาโชว์บ้างเดี๋ยวต้องมาลุ้นกันครับ
นี่คือดักลาสจากประเทศ USA ครับ เรามาต่อกันครับ กับนักมวยจากมุมแดง อายุ 20 ปี สูง 185 เซนติเมตรครับ นักมวยคนนี้ชกมาแล้ว 16 ไฟต์และชนะ 12 นัด ถ้าพร้อมแล้วขอเสียงปรบมือให้เจิ้งปิง from China.
มังกรจอมห้าวจากสาธารณรัฐประชาชนจีนครับ โอ้วัยกำลังสดกำลังห้าวเลยครับ เจิ้งปิง จาก LKT มวยไทยยิม
And from the red corner, Zheng Bing from China.
โอ้คู่นี้น่าสนใจครับอายุนี่ต่างกัน14 ปีนะครับ20 กับ34 185 กับ175ครับเป็นหนุ่มจีนครับสูงกว่า10 เซนติเมตร ประสบการณ์เนี่ย แน่นอนครับว่าดักลาสนี่เหนือกว่านิดหน่อยครับแต่โอ้โหดูช่วงชกและความสดสิครับ โอ้สาวหมัดเข้าหาเลยครับเจิ้งปิง
โอ้กะจ้วงเอาให้อยู่ยกแรกเลยหรือเปล่าครับ แม่ดักลาสนี่ก็วัยก็ อยู่ในเรียกว่าช่วงกำลังคึกกำลังแกร่งเลยครับ34ครับ
ส่วนเจิ้งปิงนี่20 ปีเองครับกำลังห้าวเลยครับแบบนี้ครับ โอ้อาศัยความช่วงชกที่สูงยาวกว่าเนี่ยครับเจิ้งปิง
ก็จ้วงเอาไล่เตะเอาจ้วงเอาเลยครับ เดินเข้าหาครับหมัด 1-2
โอ้แต่ดักลาสแกไม่ตกใจครับ
กาดขวานี่ยกสูงตลอดนะครับดักลาสครับสังเกตครับ เตะล่างครับหมัดขวามาแล้ว
เริ่มจะจ่ายคืนบ้างครับดักลาส
โอ้อัปเปอร์คัตขวามาครับเอาบวกกับหมัดกันแล้วครับ
เอาละครับ ตอนแรกจ้วงเอาดักลาสก็แหมค่อยๆเก็บข้อมูลครับตอนนี้เริ่มมีโต้แล้วครับ
หมัดขวาไม่โดนครับเจิ้งปิง เหมือนจะเช็คระยะได้เลยครับดักลาสครับ ดึงครับ ดีว่ายังไม่มีลูกโต้ แยบซ้ายเข้าหน้า
เจิ้งปิงเจาะพับในตวัดขึ้นบน หมัด 1-2 ยังติดบังอยู่ครับ วงใน
ดักลาสต้องระวังแข้งซ้ายหน้าของเจิ้งปิงนะครับดีดได้เร็วครับ เพราะฉะนั้นกาดขวานี่ตกไม่ได้เลย
หมัด 1-2 ครับเจิ้งปิง ไม่ถึง โอ้คล่อมไปอีก เริ่มอย่างที่บอกครับดักลาสเริ่มจะเช็คระยะได้แล้วครับ
โอ้วงในก็ไม่เป็นรองกันเลยครับตีได้ดีทั้งคู่ครับ
ศักดิ์ศรีของจีนกับอเมริกาเอาดูครับ จิ้มลำตัวแล้วสับล่างทำดีเลยครับดักลาส
โอ้ดึงให้เจิ้งปิงมาอยู่ในเกมของตัวเองนะครับดักลาสมาลากอน
โอ้มีหมัด 1-2 ด้วยครับดักลาส โอ้ยเต็มเต็ม
โอ้โห ยังไงครับแม่ตัวเล็กไล่ต่อยตัวใหญ่ครับ
พอจับจังหวะได้แล้วก็น่ากลัวเลยครับดักลาส
เนี่ยหลุดแล้วโอ้แกหมุน360องศาครับแล้วก็ตามเข้าไปซ้ำครับดักลาสฟันศอกเข้าไป
โอ้หมัดดีด้วยครับดักลาสลำตัวขึ้นบน โอ้เจิงปิงยังมีหมัดสวนครับ
งัดอัปเปอร์คัตมา จิ้มลำตัว หมดยกซะก่อนครับแห่ไต่ส่งมุมเลยครับ
โอ้ยกแรกครับช่วงแรกๆนี่ดูแรงครับเจิ้งปิงครับแต่จากนั้นดักลาสก็เริ่มกลับเข้าสู่เกมของตัวเองดูช่วงแรกๆนี่ครับ โหมกระหน่ำเลยครับเจิ้งปิงทั้งหมัดทั้งแข้งทั้งเข่าครับ แต่พอเช็คระยะได้ดักลาสแกก็เอาคืนครับ
แล้วเอาคืนได้ดีซะด้วยนะครับเนี่ยหลุดเลยครับหมัดของเจิ้งปิงครับ ต่อยลำตัวศอกใบหน้างัดศอกไม่โดน
โอ้ถือว่าเกมการต่อสู้นี้ไม่ห่างใกล้เคียงเลยครับ อยู่ที่ใครจะคุมจังหวะตัวเองได้ดีกว่ากันนั่นแหละครับ
เดินเข้าหาเหมือนเดิมครับเจิ้งปิงจากจีน ขวาคล่อมไปครับศอกขวาไม่โดนโอ้หมัดเริ่มจะคล่อมเอาเสียหลักครับ
กะจะฟันศอกกับดักลาสผิดไปครับ แข้งซ้ายโอ้ยโดนหมัดของดักลาสเหมือนกัน สับล่างครับดักลาสขณะที่เจิ้งปิงนี่โจมตีด้านบนครับ
ต่อยลำตัวดีครับ แย็บซ้ายเข้าหน้า เตะพับใน โอ้โหแข้งขวามาครับดักลาส
โอ้จิ้มลำตัว โอ้หมัดชักจะคล่อมครับเจิ้งปิง โอ้ยโดนขวาดักลาส
เริ่มกลับมาพลิ้วแล้วครับดักลาสครับหลังจากที่แรกนะครับในช่วงแรกๆเอาโดนครึ่งแข้งครึ่งเข่า
โอ้ยต่อยลำตัวดีครับเจิ้งปิง
โอ้โห หนักหน่วงครับโอ้พยายามตัดลำตัวแล้วครับเจิ้งปิง
ดักลาสพลิกกลับมาบ้างครับ สับล่าง สับโอ้อย่ายางแตกนะครับเจิ้งปิง
ท่านนิ่งเมื่อไหร่นี่มีลุ้นเลยครับเจิ้งปิง
เอาอีกแล้ว
หวดอีกแล้ว
โอ้เริ่มจะจับจุดได้แล้วครับดักลาส มีก้าวเสียบครับเจิ้งปิง
แน่นอนครับมันส่งผลต่อการเคลื่อนไหวของเจิ้งปิงด้วยครับต่อยลำตัวเตะล่าง
เนี่ยครับแกโจมตีที่ขาซ้ายของเจิ้งปิงครับดักลาสมาอีกแล้ว
จะบอกว่าไม่รู้สึกก็คงจะไม่ได้นะครับเพราะโดนไปหลายทีเหลือเกินครับ เน้นหมัดโอ้อัปคัตดีครับ โอ้ดักลาสก็โดนเหมือนกันครับ
โอ้โหต่างฝ่ายต่างโดนครับโอ้เลือดกำดาวทะลักเหมือนกันครับดักลาส
อยู่ที่ใครจะเก็บอาการได้ดีกว่ากันเลยครับแบบนี้อัปคัตมาแล้วฮุกซ้าย ยับซ้ายครับอยู่วงนอกครับ1-2เต็มหน้า
โอ้ยอ้าวเจิ้งปิงยังไงครับ เน้นโจมตีฐานล่างเอาครับมีอาการนิ่งเจิ้งปิง
โอ้โหไฟช็อตครับไฟช็อตครับ
อีกแล้วครับ โอ้ขาซ้ายเอายางจีนยังไงครับยางจีน
โอ้ดูสะง้อสะแงะครับขาตายนะครับเจิ้งปิงครับ
ยังพยายามบวกหมัดนะครับแต่แม่พอก้าวขาไม่ได้น้ำหนักหมัดมันก็ไม่ค่อยมีครับเจิ้งปิง โอ้ดักลาสกันนิ่งครับ โอ
โอ้โหชูมือเข้ามุมนี้เลือดกำเดานี่เต็มจมูกเลยครับนี่ครับโพสไปดูเห็นเลยครับ
้ โอ้คนละแบบครับดูภาพช้าก่อนครับ อัปคัตไม่โดนครับ โอ้โดนหมัดขวาของเจิ้งปิงครับ จังหวะนี้ นี่ครับ อัปเปอร์คัตดีครับเจิ้งปิง
แต่ว่าหลังจากนั้นนะครับก็โอ้โหดักลาสก็พยายามเล่นงานช่วงล่างครับเล่นเอาเจิ้งปิงนี้แทบจะก้าวขาไม่ออกเลย ไปดูกันต่อครับยก3ครับ
โอ้เน้นเลยครับดักลาสมาลากอน เน้นที่ขาซ้ายเจิ้งปิงอะครับ
ต้นน้ำยังทนได้อยู่ครับเจิ้งปิง
โอ้หักเททิ้งไปอีก
แทบไม่อยากจะลุกแล้วครับแต่ต้องลุกขึ้นมาจิ้มลำตัว
อ่ะ โอ้ สีหน้าดูเปลี่ยนไปครับเจิ้งปิง
โอ้ลุยหนักแล้วครับดักลาส
โอ้หลังจากเจิ้งปิงเอาไม่อยู่ดักลาสเริ่มปฏิบัติการเอาคืนครับ สับล่าง ต่อยลำตัวแล้วก็สับต้นขาเอาเจิ้งปิงอย่านิ่งครับอย่านิ่ง
ต้องสู้พลางถอยพลางเลยครับ การเคลื่อนไหวนี่ก็ไม่ได้รวดเร็วเหมือนกับในช่วงยกแรกๆแล้วครับ
โอ้จิ้มลำตัวอ้าว
โอ้โห
ลำตัว
โอ้ต้องกันให้ดีนะครับตอนนี้ขาตายแล้วก็ดักลาสถึงตัวครับ เนี่ยก้าวขาแทบจะไม่ไปไหนเลยครับ
มาแล้วครับตัวเล็กไล่ตัวใหญ่สับล่าง จิ้มลำตัว โอ้พยายามจะเข่าสวนแต่โดนหมัด ศอก สับอีกแล้วโอ้จงปิงจะยืนอยู่ไหมครับเนี่ย
โอ้ยกว่าจะจ่ายคือมาแต่ละทีครับนานเหลือเกิน ไต่ขวามาครับยังเบาๆจิ้มลำตัว
โอ้ยโดนอีกอ้าวยังไงเจิ้งปิง
โอ้น้ำหนักของอาวุธนี่แน่นอนครับดักลาสนี่ตอนนี้หนักกว่าแรงกว่ายังเห็นได้ชัดครับ
อาการชักไม่ดีครับเจิ้งปิงโอต้องอาศัยเชือกช่วยครับกอดไว้ก่อน โอ้ยพี่ดักครับขอกอดหน่อยครับ
บอกแล้วว่ามันออกครับ อาการออกเห็นเด่นชัดครับ
หมัดนี่เบาเลยครับเจิ้งปิงเห็นชัดครับ โอ้ยมีศอกอีกดักลัด
โอ้สะงอสะแงครับยืนไหวไม่ไหวไปแล้ว
โอ้ย โอ้ โอ้เปิดฉากอย่างเร้าใจครับเจิ้งปิงครับ โอ้แต่ลงท้ายนี่ก้นจำเบ้าครับ
ก็โดนเซาะมาตั้งแต่ยก2แล้วเลยครับช่วงกลางยก2แล้วครับที่เริ่มจะมีปัญหาครับโดนเตะขาครับ วันนี้กลายเป็นแจ็คผู้ฆ่ายักษ์เลยครับดักลาสมาลากอนจากสหรัฐอเมริกาครับ
กลับมาจนได้ครับดูภาพช้าครับ นี่ครับหมัดขวาตามด้วยเตะพับนอก พับนอกอีก โอ้มันสะสมอะครับโดนไปเรื่อยๆโดนไปเรื่อยๆครับเจิ้งปิง ช่วงแรกๆนี่ยังมีโต้ครับมีสวนครับแต่หลังจากนั้นเริ่มจะเจ็บเริ่มจะโอ้ทนไม่ไหวครับ โอ้แล้วแกก็เน้นโจมตีบริเวณนี้ตลอดดูครับ
จนทิ้งตัวเลยครับเจอครับ เยอะเหลือเกิน
We have here our winner by way of knockout in round number 3 from the blue corner.
แล้วก็เป็นดักลาสมาลากอนครับจากสหรัฐอเมริกาครับโอ้พลิกกลับมาเอาชนะน็อกไปได้ในยกที่3ครับ